ตอนนี้ขอพูดถึงตอนที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายคิดเอาหรือยัง ว่าสงครามโลกเกิดขึ้น แล้วก็มันไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรง มันเกิดภายนอกประเทศนอกเขตของไทย เป็นว่าลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทย เครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทย แต่ต้องระวังจรวด แต่เรื่องจรวดที่ต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ยิงได้ ได้ทางไกลได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้างก็เป็นขนาดย่อมย่อม ว่าตามจุดต่างๆเป็นจุดเล็กๆอาจจะโผล่ขึ้นจุดนี้บ้างจุดนั้นบ้างเป็นการทำให้รวนกำลังของทหารรวน ถ้าจะตั้งกลุ่มขึ้นบางจุดเป็นกลุ่มใหญ่หน่อย ก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจ ก็รวมความว่าสงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องการตายของเรา เรื่องรังสีของวิทยาศาสตร์รัศมีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ขอยืนยันว่าบุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้า จะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆ ตามที่บอกมาแล้ว นี่ความร่ำรวยอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ประการแรกเขาบอกว่าเรื่องน้ำมันจะเป็นเหตุให้รวย เพราะทุกประเทศต้องใช้น้ำมัน นี่ประการหนึ่งนั่นก็คือว่า ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าสงครามโดยตรง แต่ว่าทหารของประเทศบางประเทศ อาจจะต้องยกเข้ามาตั้งในจุดใดจุดหนึ่งของประเทศไทย เวลานั้นเราก็ขายน้ำมันให้เขาเราก็รวย ถ้ามีกองทหารอื่นเข้ามา มันจะดีหรือไม่ดีก็นี่ก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่มีความจำเป็นเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับ ถ้ามีการยอมรับรายได้ต่างๆของประชาชนก็เกิดขึ้น ตอนนี้รัศมีสงครามในเมื่อมันไม่ถึงประเทศไทยเราก็ไม่ไม่มีความลำบาก บรรดาท่านที่ทำนาทั้งหลายท่านที่มีนา อย่าเพิ่งขายนาในราคาแพงมากนัก คือขายก็ขายเถอะแต่อย่าขายให้มันหมด ก็มีคนหลายคนมาบอกว่ามีที่ยี่สิบไร่บ้างสามสิบไร่บ้างห้าสิบไร่บ้างร้อยไร่บ้าง อยากจะขาย ขายได้ไร่แล้วเป็นล้านนี่ก็เห็นใจเหมือนกัน ความจริงเงินนับล้านนี่เป็นของหายาก ก็เห็นใจเขาอาจจะตั้งตัวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าไม่ลืมตัว แต่ว่าบางท่านที่ไม่มีโอกาสจะขายนาของท่านได้ นาของท่านอยู่ไกลที่เจริญ อยู่ไกลแม่น้ำไกลถนน ถ้าเขาจะซื้อก็ซื้อราคาถูกท่านก็ไม่อยากจะขายแล้วจะขายราคาแพง ในที่สุดท่านก็ไม่มีโอกาสจะขาย ในเมื่อเวลานี้ไม่มีโอกาสจะขายท่านอาจจะเสียดายว่าที่นาของเราไม่ได้ขายเราไม่รวย แต่แต่ว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆท่านจะดีใจเพราะนาท่านไม่ได้ขาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพง มันจะขายได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแพงจะแพงกันหมดดูสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายาก ยิ่งเขายิ่งรบกันโอกาสที่เขาจะทำมันก็มีน้อย เขาต้องใช้เวลารบกันมากขึ้น ตอนนี้เราก็ขายได้ดี มาส่วนด้านของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ดีมากแต่ว่าอุตสาหกรรมต้องระวังโรงงาน โรงงานต่างๆต้องระวังระเบิดภาคพื้นดินไม่ใช่ระเบิดจากอากาศ ระเบิดภาคพื้นดินจะอาละวาด ถ้าจะถามว่าจะหาทางป้องกันยังไงนี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร หรือเจ้าหน้าที่ว่าท่านเจ้าของโรงงาน ทางด้านพุทธศาสนาก็มีบอกไม่ได้ จะบอกได้ยังไงว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันหรือเปล่า ถ้านับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันก็เอาของที่ท่านให้ไว้ ท่านให้ไว้นั่นก็คือความดีของดี ถ้ามีไว้ในรัศมีนั้นจะไม่มีอันตรายจากภัยระเบิด และภัยโจมตีต่างๆจะไม่เกิดขึ้น เหมือนกับสมัยมีผกค ในที่ต่างๆเคยถูกโจมตี ถ้าท่านสถานเจ้าของสถานที่นั้นเจ้าหน้าที่ในที่นั้นเกิดมีความเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมา มีของใหญ่ของอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ แสดงไว้เป็นเขตในเขตนั้น ปรากฏว่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยถูกโจมตี หรือว่าข้าศึกยิงเข้ามาก็เข้าไม่เข้าสถานที่ตรงนั้นไม่เข้าฐาน เป็นนั้นว่าทหารในเขตนั้นก็ปลอดภัย ข้อนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงเห็นว่าถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาจริง และยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง สิ่งใดที่ท่านให้ไว้สิ่งนั้นเราเคารพด้วยความจริงใจ และทุกท่านจะปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่สาม ตอนนี้ถ้าโรงงานต่างๆมีความเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจจริงๆโรงงานนั้นๆจะพ้นอันตรายจากระเบิด และการทำอันตรายต่างๆจากสรรพาวุธจะไม่เกิดขึ้นกับโรงงานนั้น โรงงานนั้นในเมื่อผลิตของได้ก็จะขายดีรวย เคารพกันเขาไม่มีเวลาทำ เรามีเวลาทำเพราะเราไม่ต้องรบ เขาต้องสูญต้องเสียเงินเพื่อการรบ เพื่อการรบต้องใช้เงินมากเราไม่ต้องสูญเสียเงินเพื่อการรบเราก็ขายของของเรา เราในเมื่อของไม่ขายราคาก็แพง และเมื่อขายของราคาได้ราคาแพงมากเพราะรัฐบาลก็ได้ภาษีอากรมากขึ้นประเทศก็รวยคนก็คนในประเทศก็รวย นี่พูดถึงความร่ำรวยที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำมันตามจุดต่างๆที่ ที่เขา ที่บริษัทเขาเจาะไว้ เขาบอกว่ามันไม่พอใช้มันก็จะปรากฏขึ้น เพราะเราไม่มีโอกาสซื้อน้ำมันต่างประเทศถ้าน้ำมันต่างประเทศจะซื้อได้ยากราคาแพง อันนี้เขาก็จะดึงขึ้นมาใช้ราคาเหมือนราคาต่างประเทศ อย่างนี้อุตสาหกรรมของเราก็จะรวยไม่ได้ ถ้าบังเอิญคนไทยอย่างที่ฝาง ใช้หัวเจาะลึกๆหัวเจาะยาวๆเจาะลงไปลึกๆ แต่ตามหลักนักวิชาการเขามีอยู่อาตมาก็ไม่ได้ค้านตามนั้นนะ ลองเจาะดูตามที่ดอกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านพูด ดอกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านบอกว่าที่ใดก็ตามเจาะลงไปมันจะมีน้ำมัน แต่ว่าผิวดินมันจะลึกจะตื้นกว่ากันนั่นอีกอย่างหนึ่งต่างหาก ถ้าที่เขาเจาะเวลานี้ยังไม่ถึงขุมน้ำมันจริงๆมันไปถึงต่อมเล็กๆบนหลังหลังถังของน้ำมันยังไม่ถึงถังน้ำมันแท้ ถ้าใช้หัวเจาะประมาณหกกิโลเมตรอย่างกริดเจาะ อย่างนี้ไม่ต้องใช้กี่บ่อแล้วแค่เพียงแค่สิบบ่อ ดึงกันวันไม่รู้จักเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักหมด เราใช้ประมาณสามสิบเท่าหรือสามร้อยเท่าของเวลานี้ สักพันปีมันก็ไม่หมด เพราะมันเป็นทะเลใหญ่ นี่ดอกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านพูดอย่างนี้นะ ถ้าบังเอิญคนไทยของเราดึงขึ้นมาได้เองแล้วก็กดราคาน้ำมันให้ต่ำลงไป อย่างแพงที่สุดก็เท่าน้ำมันในราคาน้ำมันในเวลาปัจจุบัน รักษาราคาน้ำมันไว้ต่างประเทศเขาต้องซื้อแพงเราถูก อุตสาหกรรมของเราก็มีราคาถูกขายก็ได้กำไร กำไรก็จะมีมากกำไรจากอุตสาหกรรมด้วยกำไรจากเกษตรกรรมด้วย กำกำไรจากน้ำมันด้วย แล้วก็จะมีกำไรมากมายประเทศไทยก็จะเป็นมหาเศรษฐี